ทีนี้มาดูนัยยะที่สามวิธีที่สามวิธีที่หนึ่งทวนอีกครั้งหนึ่งนะวิธีที่หนึ่งคืออะไร มีสมถะนำหน้าเจริญสมถะก่อนออกจากสมถะแล้วเจริญ หรือเอามามาทำญาตปริญญามาแยกแยะขันธ์ห้าวิธีที่สองคือพิจารณาธาตุสี่โดยพิสดาร ตามหลักจตุธาตุววัฏฐานพันข้อปฏิบัติที่กล่าวไปเนี่ยนะใครที่ศึกษาจตุธาตุววัฏฐานการกำหนดแยกแยะวิเคราะห์ธาตุสี่ได้ก็จะถือว่าได้เปรียบเยอะนะถ้าถ้าพื้นฐานไปฝึกคิดในเรื่อง ธาตุสี่แต่ถ้าไม่ได้อะไรเลยจริงๆก็ธาตุสี่เดินไปแล้ว ธาตุสี่นั่งธาตุสี่นอนธาตุสี่นะธาตุทับบนธาตุธาตุก็ไม่รู้ว่าธาตุข้างบนทับธาตุข้างล่างเช่นกายธาตุก็ไม่รู้ว่าธาตุเนี่ยทับอยู่บนเตียงเตียงก็ไม่รู้ว่าทับอยู่บนพื้นพื้นก็ไม่รู้ว่าทับอยู่บนดินดินก็ไม่รู้ว่าทับอยู่บนน้ำน้ำก็ไม่รู้ว่าทับอยู่บนลมลมก็ไม่รู้ว่าอยู่บนอากาศเนี่ยนะก็วิเคราะห์ต่างฝ่ายต่างไม่รู้ซึ่งกันและกันเป็นอัพยากตะคิดอะไรไม่ออกเอาแค่นี้ไว้ก่อนก็ยังดี แต่ถ้าเดี๋ยวคิดพอไปคิดไปเดี๋ยวมันก็ไปเองแหละนะถ้ากุศลจิตเกิดนะห้ามมีปริโภท ถ้าปริโภทแล้วก็โอ้ยเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสุดท้ายที่สุดของชีวิตเชื่อไหมในบรรดาในโลกนี้นะการศึกษาพระธรรมการพิจารณาพระธรรมการคิดพระธรรม คนในโลกถือว่าเรื่องนี้คือเรื่องสุดท้ายเมื่อไปทำอย่างอื่นเสร็จก่อนแล้วค่อยเอาเรื่องนี้เออเป็นเรื่องน่าแปลกไหมนะ แต่ว่าถ้าทางพุทธศาสนาท่านถือผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดท่านถือเอาเรื่องนี้เป็น เรื่องหลักเรื่องอื่นเป็นเรื่องรองหมดเลยเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องเรื่องนั้นนั้นเนี่ยทำแล้วไม่มีจบไม่มีเสร็จแต่เรื่องนี้ทำแล้วจบทำแล้วเสร็จเสร็จยังไง เสร็จกิจสิบหกไม่ตกกันดาร อ้าวกันดารไหนชาติกันดารเป็นต้นเนี่ยไม่ต้องตกชาติกันดารชรากันดารพยาธิกันดารมรณะกันดารโสกปริเทวะมันข้ามวัฏทุกข์ถ้าทำจบ อ่ะนะถ้าทำเรื่องนี้ไม่จบนะยังไงก็ต้องกลับไปทำเรื่องเหล่านั้นอีกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกเพราะฉะนั้นกิจอันนี้ควรรีบเร่ง เร่งแค่ไหนเร่งแล้วหูใจสูงๆต่ำๆตื่นเต้นเลยใช่ไหม ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละไม่คำว่ารีบในที่นี้วิเคราะห์ให้ดีๆกันแล้วกัน ทีนี้มาพูดแบบพิสดารนัยยะที่สองนัยยะที่สอง ว่า กำหนดนามรูปเกี่ยวกับธาตุสิบแปดคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ นึกถึงธาตุทั้งหลายว่าในอัตภาพนี้ให้นึกถึงนะท่านบอกให้นึกนะของมาก็นึกว่าเออวิปัสสนาเนี่ยเราบอกเอ๊ะทำยังไงท่านบอกว่าให้นึกอาวัชชิตวาภาษาบาลีเรียกว่าอาวัชชิตวาอาวัชนะนะ อาวัชชิตวาเป็นผู้นึกแล้วหรือน้อมนึกนึกอะไรนึกว่านี้จักขุธาตุสีทั้งหลายผิวของเราสีทั้งหมดของร่างกายเป็นเป็นรูปธาตุการเห็นเป็น จักขุวิญญาณธาตุหูของเราเป็นโสตธาตุเสียงที่ได้ยินเป็นสัทธธาตุ ตัวได้ยินเสียงเรียกว่าโสตวิญญาณธาตุ จมูกเป็นฆานธาตุกลิ่นเป็น คันธธาตุการรู้กลิ่นเป็น ฆานวิญญาณธาตุ ลิ้นเป็น ชิวหาธาตุรสเป็น รสธาตุรู้รสเป็น ชิวหาวิญญาณธาตุ กายเป็น กายธาตุโพธพะเป็นโพธพะธาตุการรู้โพธพะเรียกว่า กายวิญญาณธาตุมโนธาตุคือธาตุที่นึกก่อนที่จะรู้อารมณ์ทั้งห้าแล้วก็การรับอารมณ์ที่ต่อจากการเห็นการได้ยินการรู้กลิ่นรู้รสรู้โพธพะอันนี้เป็น มโนธาตุ เจตสิกทั้งหลายเป็น ธรรมธาตุจิตที่เหลือที่กล่าวไปแล้วเรียกว่า มโนวิญญาณธาตุ ถ้าไปงานศพนะบางแห่งเขาจะสวดนะเขาสวดว่าไง เขาสวดว่า อัฏฐารสธาตุโยจักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุ โสตธาตุสัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุคานธาตุคันธธาตุ คานวิญญาณธาตุชิวหาธาตุ รสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายธาตุโพธพธาตุกายวิญญาณธาตุ มโนธาตุธัมมธาตุมโนวิญญาณธาตุ เรียกว่าอัฏฐารสธาตุโยธาตุสิบแปดทั้งหลายที่มีอยู่ในกายนี้ถ้ากายนี้ถ้ากระจายออกมาเป็นธาตุสิบแปดเนี่ยนะก็จักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุ โสตธาตุสัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุคานธาตุคันธธาตุคานวิญญาณธาตุชิวหาธาตุ รสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายธาตุโพธพธาตุกายวิญญาณธาตุ มโนธาตุธรรมธาตุมโนวิญญาณธาตุเออโยมเก่งมากเลยนะสวดได้หมดแล้ว พวกธาตุทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะที่ที่เราวิเคราะห์นะว่างๆใครยังทำปริญญาอะไรไม่เป็นเลยนะไปท่องอย่างนี้ก็ก็ยังดีว่างๆนะจำน่าจะจำไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ใช่ไหม จักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุคิดแบบนี้นะตาคือจักขุธาตุสีที่เห็นทั้งหมดเป็น รูปธาตุการเห็นเนี่ยเป็น จักขุวิญญาณธาตุคือมาฝึกแยกให้มันมองเป็นทวารตาลืมตาก็แยกออกเป็นสามส่วนก่อน จักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุ หูก็เป็นโสตธาตุสัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุก็แบ่งทวารหูเป็นสามธาตุ ทวารจมูกล่ะ คานธาตุคันธธาตุคานวิญญาณธาตุก็แยกออกเป็นสามส่วน แยกทางปัญญาออกก่อนนะนะแล้วก็ลิ้นน่ะทวารลิ้น ชิวหาธาตุรสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุ กายล่ะกายกายธาตุโพธพธาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุคืออะไรคือตัวนึกก่อนที่จะเห็นนึกก่อนที่จะได้ยินนึกก่อนที่จะรู้กลิ่นนึกก่อนที่จะรับ รู้รสนึกก่อนที่จะรับกระทบโผฏฐัพพะไอความนึกอันนี้เป็นมโนธาตุ หรือการรับอารมณ์ต่อจาก การเห็นรับอารมณ์ต่อจากการได้ยินรับอารมณ์ต่อจากการรู้กลิ่นรับอารมณ์ที่ต่อจากการรู้รสรับอารมณ์ต่อจากการรับกระทบโผฏฐัพพะอันนี้เป็น มโนธาตุ ส่วนมโนวิญญาณธาตุคืออะไร มโนวิญญาณธาตุคือจิตที่เหลือจากที่กล่าวไปทั้งหมดคือ มโนวิญญาณธาตุทีนี้ไอ้วิญญาณธาตุเนี่ยนะนี่นี่พูดส่วนนามธรรมนิดหนึ่งก่อน ว่า จิตเนี่ยนะโดยวิญญาณธาตุได้เจ็ดวิญญาณธาตุ เจ็ดวิญญาณธาตุหนึ่งจักขุวิญญาณธาตุสองโสตวิญญาณธาตุสามฆานวิญญาณธาตุสี่ ชิวหาวิญญาณธาตุห้ากายวิญญาณธาตุหก มโนธาตุธาตุที่รับธาตุที่นึกกับธาตุที่รับ หรือพูดแบบง่ายๆเรียกว่าธาตุรู้มโนธาตุแปลว่าธาตุรู้ ทีนี้ต่อไป มโนวิญญาณธาตุก็คือความนึกคิดทั้งหลายนี้เป็นมโนวิญญาณธาตุ จักขุวิญญาณธาตุมีสองดวง โสตวิญญาณธาตุมีสองดวง ฆานวิญญาณธาตุมีสองดวง ชิวหาวิญญาณธาตุมีสองดวงกายวิญญาณธาตุมี สองดวงมโนธาตุมี สามดวง แต่ว่าถ้านับไปแล้วนับได้แปด นับแปดยังไง เอาอาวัชนะเนี่ยนับห้านะแต่ว่าเรียกมารวมกันเรียกว่าปัญจทวาราวัชนะไง ใช่ไหมถ้าเรียกตามทวารเช่นทวารตาเขาเรียกจักขุทวาราวัชนะนะ รำพึงที่จะเห็นพูดแบบง่ายๆว่ารำพึงที่จะเห็นคำหนึ่งที่จะเห็น คำหนึ่งที่จะฟังคำหนึ่งที่จะ ดมหรือรู้กลิ่นคำหนึ่งที่จะ รู้รสคำหนึ่งที่จะรู้โผฏฐัพพะทั้งหลายอาวัชนะตัวนี้เรียกว่าเรียกรวมย่อว่า ปัญจทวาราวัชนะอันนี้เป็นชาติกิริยา ส่วนตัวที่รับอารมณ์ต่อจากการเห็นการได้ยินก็แบ่งออกเป็นสอง สองคืออะไรคือที่เป็นกุศลวิบากกับอกุศลวิบากก็ได้ข้อที่หกแล้วใช่ไหมข้อที่เจ็ดก็คือจิตที่เหลือทั้งหมดเป็น มโนวิญญาณธาตุ นะมโนด้วยวิญญาณด้วยธาตุด้วยนะก็ เรียกว่ามโนวิญญาณธาตุคือธาตุทั้งรู้ทั้งนึกคิดอะไรทั้งหมดเนี่ยนะ ทีนี้มาฝึกคิดในในชีวิตที่เป็นจริงได้บ่อยๆได้มากๆอย่างนี้ว่าก็มองชีวิตแต่ละขณะเนี่ยแยก เคยมีคนที่เป็นคนมักโกรธเนี่ยนะถ้าสมมติถ้าวิธีพิจารณาแบบธาตุเนี่ยนะแก้ความโกรธได้เหมือนกันนะสมมติถ้าเรานึกนึกถึงใครมันก็ทำปริญญาไม่ได้มันโกรธอย่างเดียวเนี่ยนะ เขาบอกว่าทำยังไงเขาบอกว่าคุณโกรธจักขุธาตุหรือ หรือโกรธรูปธาตุหรือโกรธ จักขุวิญญาณธาตุเอามาไล่อย่างนี้เลยนะหรือโกรธโสตธาตุของเขาหรือโกรธสัทธธาตุของเขาหรือโกรธโสตวิญญาณธาตุ เออเราโกรธฆานธาตุหรือคันธธาตุหรือโกรธฆานวิญญาณธาตุโกรธอะไรอีก ชิวหาธาตุโกรธรสธาตุหรือโกรธชิวหาวิญญาณธาตุโกรธกายธาตุโกรธโพธพธาตุหรือโกรธกายวิญญาณธาตุโกรธมโนธาตุโกรธธรรมธาตุหรือโกรธ มโนวิญญาณธาตุก็เลยน่าคิดดูนะเขาบอกว่าถ้าคิดอย่างนี้มันไม่รู้จะโกรธอะไรนะคิดไปคิดมาเรานี่โง่อยู่คนเดียวนะไม่รู้ไปโกรธอะไรก็ไม่รู้ อาทีนี้เอาขณะเดียวกันนะถ้าชอบบ้างล่ะ ชอบจักขุธาตุหรือ เอ๊ะหรือเราชอบรูปธาตุหรือชอบ จักขุวิญญาณธาตุเนี่ยนะเออที่เราพอใจเราชอบโสตธาตุหรือชอบสัทธธาตุหรือหรือชอบโสตวิญญาณธาตุก็มาไล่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 อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นวัตถุแห่งตัณหาก็ไม่มีที่ตั้งว่างั้น คือการพิวิเคราะห์เหล่านี้จนวัตถุนั้นไม่เป็นที่ตั้งแห่งตัณหาไม่เป็นที่ตั้งแห่งโทสะการวิจัยอย่างนี้โมหะก็ไม่ลุ่มหลงเพราะวัตถุนั้นจะไม่เป็นที่ตั้งแห่งราคะโทสะและโมหะ แต่ถ้าไม่วิเคราะห์ไม่วิจัยนี่ก็ ก็เป็นที่ตั้งแห่งราคะโทสะและโมหะตามเดิม ทีนี้ถ้าลงในชั้นรายละเอียดที่ลึกซึ้งเข้าไปอีก จักขุธาตุเนี่ยนะจักขุธาตุมีสภาวะอย่างเดียวแต่เกี่ยวกับเรื่องจักขุนะโดยศัพท์เนี่ยจักขุ มีอยู่สองอย่าง คือมังสะจักสุกับ ปัญญาจักสุ ตาเนื้อกับตาปัญญาซึ่งไม่มุ่งอธิบายทีนี้มาดูมังสะจักสุตาเนื้อมีอยู่สองอย่าง คือสสัมภาระจักสุกับ ปสาทะจักสุ ตาปกติทั่วๆไปมีอยู่ห้าสิบสี่รูปห้าสิบสี่รูปเขาแบ่งยังไง แบ่งว่าจักขุทัศกะชุดที่หนึ่งชุดที่สอง กายทัศกะสาม ภาวะทัศกะมันกรรมชรูปมีสามกลุ่ม แล้วจิตตชรูปมีหนึ่งคือจิตอวินิโพครูปแล้วก็ต่อไปอุตุอวินิโพครูปอาหารอวินิโพครูปปันจิตอุตุอาหารเนี่ยอย่างละแปดคูณสามเท่ากับ ยี่สิบสี่บวกอีกสามสิบก็เป็น ห้าสิบสี่นี่นี่ทั้งตานะทั้งเบ้าตาเนี่ยถ้าวิเคราะห์ไปแล้วมีห้าสิบสี่รูปเรียกว่ามังสะจักษุ ทีนี้ในมังสะจักษุเหล่านั้นเนี่ยนะ ตาเนื้อทั้งเบ้าไม่ชื่อว่าจักขุธาตุคือถ้าในในตัวตาทั้งเบ้าเลยนะ แบ่งธาตุได้เยอะมากนะได้เยอะนะ เยอะยังไงเอาแบบตรงๆเลยนะหนึ่ง จักขุมีจักขุธาตุอยู่ในข้างในนั้นใช่ไหม หนึ่งนะมีจักขุธาตุสองตานี่มีสีอยู่ในนั้นไหม มี ก็มีจักขุธาตุมีรูปธาตุ มีกายธาตุมี โพธพธาตุเมื่อมีกลิ่นก็ต้องมี คันธธาตุถ้ามีรสก็ในนั้นก็มี รสธาตุเนี่ยนะก็สังเกตดูจากกินตาปลาทูใช่ไหมมันจะมีรสธาตุอยู่ในนั้นและมี มีกายธาตุมีโพธพธาตุ แล้วก็รูปที่เหลือทั้งหมดเป็น เป็นธรรมธาตุอันนี้นี่แยกแบบได้ธาตุเยอะๆธาตุเลยนะ เพราะฉะนั้นอาศัยจักขุกับสีการเห็นจึงเกิดขึ้นตัวนั้นเรียกว่าวิญญาณแต่คนก็ยังเผลอไปบอกวิญญาณมันเที่ยงอีกนะ วิญญาณเนี่ยเมื่อมีตามีสีเห็นจึงเกิดขึ้นนะเห็นยังสำคัญว่าเห็นเนี่ยเป็นเป็นตนหรือเป็นของเที่ยงหรือเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะวิปริตขนาดนั้นนะไม่น่าเชื่อเลยนะ ไม่ได้ทำปริญญาสักอย่างเดียวเนี่ยโห คิดได้ไปหมดนะก็เลยนะก็เออเขาบอกว่าลัทธิเดียรถีนี่เขาบอกว่าไอ้ตัวที่มันเห็นนะมันเป็นชีวะชนิดหนึ่งเวลามันจะดูปั๊บมันวิ่งมาทวารตาเลยมาดูแล้วมาดูหน่อยนั่นนะสมมติถ้ามันฟังมันจะวิ่งไปที่หูอีกแล้วมันไปฟังนะอันนี้คือลัทธิอื่นที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนา แต่พุทธศาสนาก็มาแยกแบบนี้นะแยกแบบนี้ว่าตากับสีการเห็นจึงเกิดขึ้นหูกับเสียงการได้ยินจึงเกิดขึ้นจมูกกับกลิ่นการรู้กลิ่นจึงเกิดขึ้นลิ้นกับรสการรู้รสจึงเกิดขึ้นกายกับโผฏฐัพพะ เกิดรับกระทบรู้ทางกายจึงเกิดขึ้นมโนภวังค์พื้นเพคือภวังค์กับเรื่องราวก็เกิดความคิดขึ้นเกิดความคิดทั้งหลายขึ้นก็จะมีการแยกแยะแล้วก็มาแยกว่าตาเนี่ยเกิดจากปัจจัยอะไรสีทั้งหลายเกิดจากปัจจัยอะไรการเห็นเนี่ยเกิดจากปัจจัยอะไรหูเกิดจากปัจจัยอะไรเสียงเกิดจากปัจจัยอะไรโสตวิญญาณการได้ยินเกิดจากปัจจัยอะไรบ้าง จมูกเกิดจากปัจจัยอะไรกลิ่นเกิดจากปัจจัยอะไรการรู้กลิ่นเกิดจากปัจจัยอะไรลิ้นเกิดจากปัจจัยอะไรรสเกิดจากปัจจัยอะไร การรู้รสเกิดจากปัจจัยอะไรกายเกิดจากปัจจัยอะไรโพธพะเกิดจากปัจจัยอะไรการรับกระทบโพธพะเนี่ยนะรู้กายวิญญาณเนี่ยเกิดจากปัจจัยอะไรมโนเกิดจากปัจจัยอะไรธรรมารมณ์ทั้งหลายเกิดจากปัจจัยอะไรความคิดแต่ละความคิดมีอะไรเป็นปัจจัยแต่ก่อนที่จะพูดถึงปัจจัยแยกให้มันออกก่อนว่าในนั้นน่ะมีอะไรอยู่บ้าง ในนั้นมีรูปเท่าไหร่มีเวทนาเท่าไหร่มีสัญญาอะไรมีสังขารอะไรก็หมั่นวิเคราะห์แยกแยะอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็หมั่นวิเคราะห์อย่างนี้บ่อยๆคนที่แยกแยะอย่างนี้ได้มากได้บ่อยเท่าไหร่เนี่ยนะพื้นฐานความสำคัญว่าเป็นสัตว์ก็ จะถูกละออกไปถูกดับออกไปถูกทำให้ตัดขาดออกไป สรุปบทเรียนนี้ในเฉพาะการทำปริญญาเรื่องธาตุก็คือคิดถึงหมูหมากาไก่คิดถึงใครก็ตามเถอะพี่น้องญาติศัตรูคู่รักอะไรก็ทั้งเถอะสงเคราะห์โดยความเป็น ธาตุสิบแปดให้ได้ถ้าขยายแต่ละธาตุไปเป็นแบบธาตุสี่สิบสองอีกต่อไปก็ยิ่งดี อย่างการคิดโดยความเป็นธาตุเนี่ยถ้าใส่ใจมากเท่าไหร่คิดมากเท่าไหร่ยิ่งจะสบายใจเนี่ยนึกถึงใครก็ใส่ใจโดยความเป็นธาตุนึกถึงภายในก็ใส่ใจโดยความเป็นธาตุ